ถ้าโทรศัพท์ใครยังไม่ปิดก็ปิดเสีย ให้เข้าใจอย่างนี้ว่าเป็นกติกาของวัด เป็นกติกาของส่วนรวม มันเสียบรรยากาศ บางทีพระอาจารย์ก็อาจจะโง่อยู่บางเวลา เวลากำลังปรารภธรรม บางทีโทรศัพท์ดังปุ๊บ แม้มันไม่พูดอะไรแต่มันก็เสีย ใจมันรู้สึกว่ามันไม่ปกติ อาจจะประคับประคองได้ถ้าสมมุติว่า มีสติอยู่ ระดับหนึ่ง ก็จะควบคุมไม่ให้พูดในสิ่งที่ไม่เหมาะ แต่ว่าจิตมันแกว่งแล้ว ทำลายบุญไม่ใช่น้อย ในเมื่อชุมนุมเราเป็นอย่างนี้ เมื่อได้ยินเสียงโทรศัพท์ใครดังก็แก๊กขึ้นมา ผู้ที่นั่งฟังธรรมก็จะเริ่มจิตหวั่นไหวก็จะมองหาของใครทำไมไม่รู้เรื่อง บุญหายไปครึ่งหนึ่งเป็นอย่างน้อย ฉะนั้นเรื่องอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่น ถ้าไม่โทรศัพท์ดังบางทีคนก็ซุบซิบ ก็เหมือนกับเราไม่รู้เรื่องอีก เพียงแค่เล็กๆอย่างเนี้ย มันบ่งบอกถึงว่า พุทธบริษัทเรามีคุณภาพขนาดไหน มันเป็นถึงขนาดนั้นแหละ สาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ย จะต้องมีคุณภาพ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ สติสัมปชัญญะ จะต้องมีอยู่บ่อยๆมีอยู่ประจำ สติเป็นเครื่องกั้น สติเตสังนิวารณัง เป็นเครื่องกั้นบาปกั้นอกุศล กั้นความชั่วความเลว ไม่ให้เกิดขึ้นกับจิตกับใจของเรา ถ้าเราเป็นคนอ่อนแอ ทางสติทางปัญญาทำอะไรตามใจเนี่ย เรียกว่าคนอ่อนแอ คนขี้โกรธขี้โมโหก็คือคนอ่อนแอ คนขี้โลภก็คือคนอ่อนแอ ในความหมายของธรรมะ ร่างกายแข็งแรงจนกระทั่งหักคอคนตายคามือได้นั่นคือคนอ่อนแอที่สุด มีอำนาจ โกงบ้านโกงเมืองได้ จ้างล้มคดีได้ จ้างเป็นใหญ่เป็นโตได้ใช้เงินเป็นหมื่นล้าน นั่นก็คือคนอ่อนแอในความหมายของธรรม เพราะพระพุทธเจ้าบอกว่าอัตตาหะเวชิตังเสยโย ชนะตนนั่นแหละ เป็นเรื่องดีที่สุด คนจะชนะตนเองได้เนี่ย จะทำยังไง <coughs> เอาปืนมาจี้ชนะตนเองได้ไหม ไม่ได้ เอามีดเอาหอกเอาดาบ มาจี้ บังคับให้ชนะตนเองมันได้ไหม ไม่ได้เหมือนกัน มันจะชนะตนเองได้ก็ตรงที่เราฝึก ฝึกให้ได้มีสติสัมปชัญญะมีปัญญามีสมาธิ เมื่อสติสัมปชัญญะปัญญาสมาธิมีความเข้มแข็งขึ้นในใจของเรา บอกตัวเองได้ใช้ตนเองเป็นเห็นตนเองชัด ระเบียบกติกาของสังคมเป็นอย่างไร ระเบียบกติกาของวัดเป็นอย่างไร ระเบียบของประเทศเป็นอย่างไร เมื่อปฏิบัติได้ตามนั้น ไม่ได้ล่วงเกินกติกาของสังคม นั่นคือกำลังใจมันเข้มแข็ง กำลังคุณธรรมมันเข้มแข็ง อย่าเข้าข้างตนเองตะพึดตะพือ อย่าเข้าข้างฝ่ายตนเองชอบตะพึดตะพือ เมื่อวานได้พูดคำหนึ่งให้ครูบาชัยกับตาหอยฟัง หัวเราะกันจนท้องแข็ง ไอ้คนมันมืดเนี่ย ปัญญามันอ่อนมันหวังแค่ประโยชน์ อยากได้เงินอยากได้ตำแหน่งอยากได้ยศอยากได้ลาภอยากได้อำนาจ พูดคำหนึ่งว่า นายก ไม่ได้ทำอะไรผิด นายกไม่ได้ทำผิดกฎหมาย แต่นายกทำในสิ่งที่กฎหมายห้าม เราคิดว่ายังไง นั่นคือการประดิษฐ์คำ แต่ความหมายมันก็หนีผิดไม่ได้ นายกไม่ได้ทำผิดกฎหมาย แต่นายกทำในสิ่งที่กฎหมายห้าม นี่คือลิ้นคน หลวงปู่พุทธทาสบอกว่าใบไม้ไหวเพราะลมพัด ลิ้นคนสะบัดเพราะกิเลสพัด เมื่อไม่มีสติสัมปชัญญะไม่มีปัญญาสมาธิ มันจะทำอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ใครจะลำบากใครจะลำบนประเทศชาติจะฉิบหายอย่างไร ไม่ได้สนนั่นคือคนอ่อนแอ ที่พูดให้ฟังเนี่ย นั่นคือคนอ่อนแอทางคุณธรรม วันนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งเด็กเล็กเด็กน้อย เรากำลังมาเสริมกำลังแห่งบุญกุศล กำลังแห่งบุญญาบารมี ให้มันมีความแข็งแกร่งในกายในใจของเรา แล้วที่สำคัญเนี่ย วันนี้ เรามาทำบุญตักบาตรเพื่อถวาย อุทิศแด่ พระวิญญาณของ ในหลวงรัชกาลที่9อาตมาพูดไม่ถูกสักทีจะพูดก็กลัวมันผิด สมเด็จ พระชนกาธิเบศร บรมนาถบพิตร ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ไม่ผิดก็ต้องขออภัยอย่ามาจับเด้ พูดผิดมันยังดีกว่าทำผิดอีก ดังนั้นเรา มาอุทิศ ถวายเป็นพระ ราชกุศลแด่พระองค์ท่าน ถือว่าเป็นโอกาสอันดีอันงามของเรา ในฐานะพระสงฆ์นิกร ผู้เกิดใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ เราจะหาอีก100 ปีก็ไม่เจอ ทั้งโลกนะไม่ใช่ประเทศไทย อีก100 ปีก็จะไม่เจอคนแบบนี้ 1,000 ปีก็จะไม่มีหนึ่งคนแบบนี้ พระโพธิสัตว์ ผู้บำเพ็ญบารมี สร้างบุญสร้างกุศล อุทิศตนเพื่อผู้อื่น ถ้าพระองค์จะอยู่สบายก็จะมีใครว่า แต่เพราะพระองค์ตระหนักว่าทุกคนคือลูก ไม่ว่าจะยากดีมีจน จะเป็นอันธพาลเป็นบัณฑิต อยู่ในคุกในตาราง แม้แต่อยู่ในร่มผ้ากาสาวพัสตร์พระสงฆ์องค์เณร ส่วนหนึ่งก็ในฐานะพระสงฆ์นิกรลูกของพระองค์ ส่วนหนึ่งก็คือ สาวกของพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ให้ความอุปถัมภ์บำรุง อย่างอาตมาเนี่ย ในหลวงรัชกาลที่9ก็ให้อาตมาเนี่ยให้ค่าอาหารอาตมา เริ่มต้นจากเดือนละ5เดือนละพัน 2,500 ไม่ใช่เดือนละ 1,500 วันนี้ 2,500 ต่อเดือน ปู่น้อยกับครูบาชัยนี่ยังไม่ให้ ก็ยื่นไปแล้ว พระองค์ไม่สามารถจะมาใส่บาตรได้ทุกวัน ไม่สามารถจะมาถวายน้ำปานะได้ทุกวัน ก็จึงส่งผ่านบัญชีมาให้ ไม่ใช่เล่นนี่ เรียกว่านิตยภัต นิตยภัต เป็นค่า ภัตตาหาร พระองค์ก็หวังให้ อาตมาหรือพระสงฆ์นับแต่เจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาสขึ้นไปเนี่ย เลขานุการเจ้าคณะตำบลขึ้นไปทุกรูป จนถึงสมเด็จพระสังฆราช ได้ทำหน้าที่บอกสอนประชาชน ให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม นั่นคือพระประสงค์ นั่นคือพระประสงค์ของพระองค์ ให้พระภิกษุเนี่ย ได้ทำหน้าที่ประพฤติปฏิบัติเริ่มจากการเล่าเรียน หลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ เล่าเรียนหลักธรรมคำสอนแล้วก็นำสู่การประพฤติปฏิบัติ พอได้ผลเข้าอกเข้าใจแล้วก็นำมาบอกมาสอนประชาชน ให้ตั้งมั่นในศีลเป็นอยู่ในธรรม เมื่อประชาชนตั้งมั่นในศีลเป็นอยู่ในธรรม บ้านเมืองก็จะมีความสงบร่มเย็นเพราะมีแต่คนเข้าใจในหลักธรรมน้อมธรรมมาสู่การประพฤติปฏิบัติ เศรษฐกิจที่จะทำให้พออยู่พอกินก็จะมีขึ้น ความรักกันในครอบครัวสามีเป็นสามีภรรยาเป็นภรรยาลูกเป็นลูกพ่อแม่เป็นพ่อแม่พี่น้องเป็นพี่น้องเจ้านายลูกน้องเพื่อนพ้องมิตรสหาย ทุกคนก็จะอยู่ในศีลในธรรมทำคุณงามความดีสังคมก็สงบร่มเย็น เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะเหนื่อยน้อยลง เจ้าหน้าที่ทหารก็จะเหนื่อยน้อยลง เจ้าหน้าที่หมอพยาบาลคุณครูอัยการ นายอำเภอผู้ว่าปลัดต่างๆก็จะเหนื่อยน้อยลง แทนที่จะมาเหนื่อย กับคนเมาทะเลาะวิวาทตีกันหัวร้างข้างแตก ผ่าตัดด่วนหมอเอาเวลาไปดูคนอื่น ที่เจ็บป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บ ตามธรรมชาติก็จะไม่เหนื่อยมากนัก เห็นไหม ถ้ามีศีลมีธรรมจะเป็นอย่างไร ตำรวจ แทนที่จะเอาเวลาที่ไปไล่จับโจรไล่จับยาบ้า คนทะเลาะวิวาท คนเมา เอาเวลานั้นเนี่ย ทำความสะอาดโรงพัก มาทำมวลชนสัมพันธ์ เหมือนสมัยก่อนที่อาตมาเป็นประธานเยาวชน ตำรวจมาช่วย ทำความสะอาดหมู่บ้าน ทำรั้วปลูกพืชสวนครัวรั้วกินได้ มาทำความเข้าใจแง่กฎหมายกับประชาชนมีความสุขไม่เดือดร้อนไม่ตึงเครียดด้วย ทำกองทุนหมู่บ้านสมัยแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองพลเอกเปรมติณสูลานนท์ เห็นไหม ถ้ามีศีลมีธรรมแล้วจะสบายสบายหนี้สินประชาชนก็จะลดลงไปตามลำดับ ลูกหลานก็จะเป็นผู้เป็นคน ว่านอนสอนง่าย ทีนี้เรา มาลำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ได้มาร่วมแรงร่วมใจกันอย่างนี้ มันบังเอิญว่าวันนี้ก็เป็นวันพระด้วย เราก็ได้สละ กิจการงานต่างๆไว้ชั่วครู่ มาเอา ทรัพย์ทางจิต ทรัพย์ทางใจ เอาความอิ่มใจสุขใจไว้ก่อน ทำงานหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวเราก็ทำมาทุกวัน เหนื่อยมาทุกวันตั้งแต่ตื่นจนหลับ เราเสียเวลามาอยู่วัดสัก 4-5 ชั่วโมงแล้ววันนี้เราจะปลื้มใจสุดๆ แต่มากำลังตัดสินใจว่าจะพูดไม่พูดจะบอกไม่บอกอยู่นี่ รอปลื้มใจทีเดียวให้สลบหงายหลังไปเลยดีไหมวันที่17เนี่ย <laughs> แต่ว่าคงจะใช่แล้วล่ะหืนหืนหืนนี่เนี่ยกำลังมาเนี่ย เมื่อคืนก็ตัดสินใจกับครูบาชัย2 คน ค่ำๆมืดๆนี่ปี๊บไป เอามา คงไม่ปิดแล้วเนาะ ก็เพื่อว่าให้มันเป็นบุญถวายแก่พระองค์ท่านด้วย ในส่วนหนึ่ง ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็ถือโอกาสทำบุญออกพรรษา ให้เราได้ มีสมบัติ มีทรัพย์ ติดกระแสจิตวิญญาณของเราไปสู่สวรรค์ไปสู่พรหม มันไม่ใช่เรื่องอื่น ทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเกิดความปลาบปลื้มเกิดความยินดี เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมเป็นประโยชน์แก่พระศาสนาประเทศชาติเนี่ย มันเป็นบุญทั้งหมด ผู้มีสัมมาทิฏฐิผู้ใจดีใจงามจะปลื้มปริ่ม นะมองไปมองมานี่เห็นปันปันเดี๋ยวหลวงตาก็จะลืม ปันปันก็มามอบถวาย เป็นลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง พอคลอดมาก็มามอบถวายเป็นลูกของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อีก ตอนนี้น้อง ก็กำลังจะลืมตามาดูโลก ก็มามอบถวายไว้ตั้งแต่ ตอนเข้าพรรษาหรือเปล่าอาตมาอาจจะจำไม่แม่นละ ในวันที่มามอบถวายไว้ ทำแบบโบราณทำแบบประเพณีพุทธ ก็ขอชื่อไว้ ฟังไว้เด้อปันปันเด้อหลวงตาตั้งชื่อน้องแล้ว เด็กชายพุทธิพงศ์ พุทธิ พอพานสระอูทอทหารทอทงสระอิ พอพานงองูสอสลากลัน เด็กชายพุทธิพงศ์ เผ่าพงของผู้มีปัญญา แห่งการตรัสรู้ เผ่าพงของผู้มีปัญญา ที่ จะดับทุกข์ดับกิเลส เป็นผู้มีความสะอาดสว่างสงบเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เผ่าพงวงวานของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เผ่าพงของผู้มีความสะอาดสว่างสงบอยู่ในใจ สาธุให้หลานหน่อย ยังไม่ได้ลืมตาดูโลกก็ได้รับสาธุการแล้ว ใครจะไปกระซิบในท้องก็ได้ แพทย์ก็ยอมรับ วิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ยอมรับ แม่พานั่งสมาธิประจำประจำ พาปฏิบัติธรรมตลอดตลอด เนี่ย เป็นบุญเราทั้งหลายให้อยู่ใน พื้นที่ของบุญนะ ให้ความคิดความอ่านความรู้สึกของเราอยู่ในพื้นที่ของบุญพื้นที่ของกุศลอยู่ในพื้นที่ของพระพุทธศาสนาใต้ร่มใบบุญของ พระพุทธศาสนา ใต้ร่มโพธิสมภารของสถาบันพระมหากษัตริย์ วันนี้อาตมาก็คงจะใช้เวลาเพียง